วันนี้เราจะมาทำการทดลองเรื่องกฎข้อที่สามของนิวตันนะครับ อุปกรณ์การทดลองนะครับ มีตาชั่งสปริงสองตัวครับ วิธีการทดลอง เรานำตาชั่งสปริงสองตัวมาชักเขย่อกันนะครับ ในลักษณะนี้ แล้วสังเกตค่าบนตัวเลข ค่าตัวเลขบนตาชั่งสปริงครับ ทั้งสองตัว สังเกตนะครับ จากการทดลองนะครับ ผลการทดลองก็คือว่า ค่าบนตาชั่งสปริงทั้งสองตัวมีค่าเท่ากันนะครับ สรุปผลการทดลองนะครับ ค่าสองค่านี้มีแรงเท่ากันนะครับ เราเราเรียกแรงแรงสองแรงนี้ว่าแรงกิริยาและแรงปฏิกิริยานะครับ แรงสองแรงนี้จะมีค่าเท่ากันเสมอ แต่มีทิศทางที่ตรงกันข้ามกันนะครับ ขอจบการทดลองเพียงเท่านี้นะครับ